เป็นโรคหัวใจขาดเลือดสามารถออกกำลังกายได้ไหมวันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังกันนะครับผมมีนักกีฬาท่านหนึ่งนะครับก็ไปปั่นจักรยานที่สกายเลนแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องของการเจ็บหน้าอกเกิดขึ้นนะครับก็เกิดมีภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันไปโรงพยาบาลแล้วก็ทำบอลลูนปรากฏว่ามีเส้นเลือดข้างขวาตันนะครับก็ต้องทำการรักษาใส่ขดลวดใส่บอลลูนเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วคนไข้ก็ถามว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ไหมออกกำลังกายได้เมื่อไหร่แล้วออกหนักได้ขนาดไหนนะครับวันนี้ผมจะมาคุยประเด็นนี้ให้ฟังกันนะครับคำถามแรกคือออกกำลังกายได้ไหมนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจออกได้ โรคทุกโรคนะครับที่เป็นนะครับสามารถออกกำลังกายได้แต่ต้องออกกำลังกายค่อยเป็นค่อยไปนะครับต้องออกกำลังกายที่พอเหมาะคือไม่ได้หนักเกินไปและก็ไม่ได้นานเกินไปครับเวลาคนเราเกิดหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับหรือว่าทำบอลลูนหรือแม้จะทำบายพาสก็ตามนะครับหลักในการดูแลของกลุ่มเนี่ยเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตในการออกกำลังกายได้เหมือนเดิมเนี่ยเราเรียกว่าการทำ cardiac rehab นะครับซึ่งเป็นคุณหมอทางด้านเรื่องของ เวชศาสตร์ฟื้นฟูหัวใจโดยเฉพาะครับเพราะอะไรคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับหรือเป็นโรคหัวใจใดๆก็ตามเนี่ยถึงต้องรีบออกกำลังกายหลังที่รักษานะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยหัวใจเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า cardiac remodeling หรือมีการเปลี่ยนรูปร่างไปในทางที่ไม่ดีครับที่ทำให้อนาคตเนี่ยหัวใจข้างหน้าเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเดิมนะครับเขาพบว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเนี่ยเป็นประจำออกกำลังกายอย่างเหมาะสมโดยเฉพาะหลังที่จากกลับบ้านมาแล้วเนี่ยทำให้เรามีความแข็งแรงของหัวใจมากขึ้นโอกาสการเสียชีวิตจากโรคหัวใจซ้ำซ้อนก็จะลดน้อยลงครับดังนั้นนะครับยิ่งมีโรคหัวใจเกิดขึ้นเนี่ยยิ่งต้องรีบกลับมาออกกำลังกายให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยต้องออกกำลังกายโดยคำแนะนำของแพทย์นะครับแพทย์จะคอยบอกว่าควรออกกำลังกายเริ่มที่ขนาดประมาณเวลาเท่าไหร่นะครับความหนักประมาณไหนและต้องใช้อะไรมอนิเตอร์บ้างครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะกลับบ้านไปเนี่ยคุณหมอเขาจะประเมินเรื่องของการออกกำลังกายหรือเรียกว่าการทำ cardiac rehab ก็คือให้ผู้ป่วยหรือคนไข้นะครับลองมาเดินสายพานเบาๆลองเดิน 6 minute walk เบาๆนะครับแล้วก็ดูว่าช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมเช่นมีความดันตกไหมมีเรื่องของความดันที่สูงขึ้นกว่าปกติไหมนะครับมีอาการเจ็บหน้าอกไหมหรือมีหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านไปครับช่วงกลับบ้านไปนะครับก็จะรับโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเขานะครับเช่นต้องออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งกี่วันครั้งหนึ่งกี่นาทีวัดความหนักในการออกกำลังกายยังไงบ้างใช้ตัวนาฬิกาวัด heart rate นะครับหรือใช้ความเหนื่อยความรู้สึกหรือใช้ talk test นะครับระหว่างที่ออกกำลังกายมีการมอนิเตอร์หรือว่าดูคลื่นหัวใจไหมว่ามีคลื่นหัวใจผิดจังหวะหรือเปล่าพวกอย่างเงี้ยนะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเรามีการวัดที่ละเอียดมากขึ้นเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยกล้าออกกำลังกายมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้แพทย์คนไข้ก็สามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้เรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยกว่าจะได้ออกกำลังกายกันทีเนี่ยเจออีกเดือนหนึ่งปรากฏว่าทั้งเดือนเนี่ยคนไข้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยยิ่งไม่ออกกำลังกายก็ยิ่งทำให้โรคหัวใจเนี่ยไม่ได้ฟื้นคืนสภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ ส่วนพอครบ 6 สัปดาห์นะครับก็จะเป็นฝั่งของผมนะเรียกว่า Sport Cardiologist นะครับก็จะเป็นคนประเมินเรื่องของการออกกำลังกายว่าการออกกำลังกายของเขาเนี่ยต่อไปใน 6 สัปดาห์หลังจากเนี้ยจะเป็นยังไงออกได้หนักขนาดไหนนะครับแล้วก็สามารถกลับไปแข่งกีฬาได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับว่าหัวใจขาดเลือดแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปแข่งกีฬาได้ไหมนะครับกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ดังนั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับไม่มีโรคทางกายโรคไหนที่ ห้ามออกกำลังกายนะครับเพียงแต่การออกกำลังกายนะครับต้องออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับความหนักต้องไม่หนักมากจนเกินไปนะครับความนานต้องไม่นานมากจนเกินไปและแน่นอนถ้าออกกำลังกายได้เป็นประจำโรคอะไรก็จะได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายครับ